เป็นรางวัลใหญ่ นะคะในนี้มีรางวัลหมดนะคะแต่จะมีรางวัลใหญ่อยู่กระปุกหนึ่งนะคะ แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะคะ อันนี้สำหรับพนักงานนะคะสำหรับพนักงาน มีใครบ้างน้องปัด มาเลย มาเลยมาเลยเลือกให้ดีเลือกให้ดีนะคะ ปีนี้เราแจกทอง1 กิโล <laughs> ทองม้วนทองม้วน แจกทองม้วน1 กิโลนะคะ มา มาเลยมาเลย มาเลยใครก่อน มา ป้าอาลีกับป้าแป้นมาก่อนเลย ทุบให้แตกนะทุบให้แตกนะคะ ทุบให้แตกนะคะโอ้ยแล้วสงสารสงสารน้องๆมากเลย ทุบไม่ลงกันเลยทีเดียว มาค่ะมาค่ะเลือกให้ดีนะคะมีรางวัลใหญ่อยู่เลือกก่อนถือว่าได้เปรียบแล้วนะคะ เลือกก่อนได้ถือว่าได้เปรียบสุดแล้ว เลือกเอาได้ทุบได้อันเดียวนะคะ หนึ่งคนทุบได้หนึ่งอันเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นรางวัลตอบแทนพนักงานประจำนะคะที่ทำงานกับ บริษัท อะไรอ่ะ อ๋อรางวัลใหญ่ยังไม่ออกโอ้โหทุบไหนโชว์กันโชว์กัน100นะคะรางวัลใหญ่ยังไม่ออกรางวัลใหญ่ยังไม่ออกต่อไปใครครับชื่ออะไรครับ
แม่กับเจ๊ปอค่ะ
ลุงทีพกับเจ๊ปอมา อันนี้นะคะคนทอดปลาอร่อยไม่อร่อยโทษเจ๊คนนี้นะคะนี่เป็นทั้งคนหั่นคนปรุงแล้วก็คนทอด <laughs> ลีลาเหลือหลายกว่าคนอื่นเลือกให้ดีนะคะเลือกให้ดี เลือกให้ดีทุบให้แตก เอา นะคะพร้อมกันนะคะ เลือกได้อันเดียวนะเลือกได้อันเดียว ทุบทุบเลยแรง
โอ้ย ครับผม
คืออะไรอ๋อได้ของขวัญอ๋อตกใจอ๋อยังไม่ออกอ๋อแม่นึกว่าโอ้โห แม่นึกว่าทองออกแล้วเอายังไม่ได้ ยังไม่ได้โอ้ยเหนียวมาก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  ทุกคนขาบรรยากาศนะคะบรรยากาศ เดี๋ยวเรายังรำวงต่ออีกนะคะยังไม่หมดแค่นี้นะคะเดี๋ยว นักร้องง่วงแล้ว อ๋อยังนะคะยัง อะไรอ่ะคิวต่อไปใครคะคิวต่อไป
อย่าเช่นกับนะคะ
อะไรนะ
อย่าเช่นกับนะคะ
ไอเยเชนกับนาทักค่ะมาแล้ว มา F I คนที่มีเป็นครอบครัวนี่รู้สึกจะได้เปรียบคนอื่นนะ พนักงานที่ทำงานเป็นครอบครัวเนี่ยรู้สึกจะได้เปรียบคนอื่นนะ เลือกได้ เดียวเท่านั้นนะคะ จะทุบไปไหนเลือกเอาเลย
ต้องจ่ายทองนะ
มา ประทักมาค่ะประทักมาเลือกได้หนึ่งอันในนี้แหละมีทองอยู่แต่ไม่รู้ว่าอันไหนกระปุกไหน เอาพร้อมกันครบว้าว
ได้ของ ได้ทักได้ทอง
อะไร
บอสทองใช่เหรอ อ้าว
อันนี้เป็นอะไร
ก็บอสคืออะไรอ่ะ ก็บอส
เป็นตุ๊กตาเหรอแต่ถ้าทองมันจะเป็นใบอันนี้ใบเสร็จใช่ไหม เอาแบบตุ๊กตามาแบบตุ๊กตามา
ขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษ
คนดีใจก็อุตส่าห์ดีใจ ทำไมโอ้โหหลอก ล่อเก่งจังเลยเนี่ย แหม่ ปะทักกระโดดไปแล้วสองทีทำให้ คนแก่ดีใจ ยังไงเนี่ย ยังไม่ออกนะยังไม่ออกยังไม่ออก โอ้โหเหนียวว่ะรางวัลใหญ่เหนียวว่ะ รางวัลใหญ่เหนียวรางวัลใหญ่เหนียว โอเค ต่อไปเตรียมตัวนะคะหนูปัทมากับหนูมิ้นนะคะ อ๋อโน่นเขาเรียกอะไรนะตุ๊กตาอะไรนะ
CPU โรงงาน CPU โรงงาน
มอบให้ประทักเลยค่ะประทักขา ได้ตุ๊กตาปลอบใจไปก่อนนะคะ
เอาไปเอาบอสไปด้วยอ่ะ
มาสองคน เขาอุตส่าห์ให้สิทธิ์ทุบก่อนแล้วยังไม่ได้กันเองเลือกเอาเลยเลือกให้ดี สามทุบเลย ว้าย อายา แบงค์แดงแจ๋เลย อารางวัลปลอบใจไปก่อนนะคะ100 บาท100 บาทเก็บด้วยนะคะเดี๋ยวมีคนมาเต้นนะคะ เดี๋ยวบาดเท้าแล้วแบบ
QC ฝนกับหมิว QC
อะไรนะ
ฝนกับหมิวเป็น QC
น้องฝนกับน้องหมิวนะคะแผนก QC กินทุกอย่างที่เราขายนะคะ ตั้งแต่ทุเรียนยันปลาเค็ม กินทุกอย่างที่เราขายล่าสุดแอบกินกาแฟกับวิตซีเพราะว่าคิดว่าผิวจะดีขึ้น
หนึ่ง
เอาเรื่องดีๆเรื่องดีๆครับ
สอง
ยังนะคะ
ร้อนใส่ไปปะเนี่ย
ยังไม่ออก ใส่ ทำไมมันเหนียวจังวะ
เพนกมลค่ะ
ต่อไป
เพนกมลค่ะ
หนูเพนกับหนูมนค่ะ ไม่อย่าบอกว่าเพนจะได้นะปีที่แล้วมันได้ไปแล้วนะ จะได้2 ปีเลยเหรอจะดวงดี2 ปีเลยเหรอ ปีที่แล้วก็ได้ไปแล้วนี่ ทุกคนเราใส่ไปแล้วนะคะเป็นใบเสร็จเอาโหเล่นของแล้วผัวเล่นของเมียก็เล่นของ แสงมีพนม เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งพร้อมกันพร้อมกัน ทุกพร้อมกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี่เอามาทุบใกล้ๆเอามาทุบใกล้ๆเลยเลือกอันหนึ่งทุบพร้อมกัน
หนึ่ง
1 2 3ไม่ออก เฮ้ย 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 ฮะ พี่เก่งกับพี่แสงพี่เก่งกับพี่แสงเฮ้ยปีนี้ผู้ชายจะได้ทองเหรอเนี่ย ผู้ชายจะได้ทองเหรอเนี่ย ยังไงยังไง เลือกให้ดีเหลือแค่6 กระปุกสุดท้ายแล้ว
เลือกตัวไหนชี้ก่อนเลย
ไอเราอยากส่งซิกก็ส่งไม่ได้เพราะเราเป็นไม่ได้เป็นคนใส่นะคะ
เอาพี่แสงมายืนตรงนี้ เอาตัวไหนเอา
เลือกเอาหนึ่งตัวมันต้องมีอยู่ในนั้นแหละ เอากระต่ายมันเหมือนกันมันเป็นกระดาษเหมือนกัน1 2 3เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ออก โอ้ยทำไมมันเหนียวอย่างนี้ล่ะเหลือแค่4 อันสุดท้าย
กล้ากับกิจกล้ากับกิจ
โอ้โห ฮะ
กล้ากับกิจ
กล้ากับเกตเอามาค่ะ เอามา เฮ้ยอย่าบอกกิจจะได้ทองนะ เล่นของอีกแล้วเล่นของแล้วอัญเชิญอัญเชิญ
รับโรเมนปราเยย แล้วเหลือพัดลมด้วยนะ
อะ
พัดลมพัดลม
ยังเหลือพัดลมอีกนะพัดลมยังไม่ออกนะจ๊ะ
นับนะนับพร้อมกัน
เออ เฮ้ย
ไอ้จิ๊บ
ไป ลบเลย เฮ้ย ไหนทองอยู่ไหนเอาทองมาทองมาเดี๋ยวให้คุณนาย อ่ะ ตายกับแม็กก็มาทบเอารางวัลเล็กไปนะคะ ไหนทองไหนทองเรามีทองจริงนะคะเดี๋ยวเอาทองจริง เล่นของไว้แต่ว่าของดีจริงเนี่ยหลวงพ่อวัดไหนเนี่ย
จันหน่วยครับ
อ๋ออาจารย์รวยนะคะแหมเล่นของพรุ่งนี้เอาทองถวายพระไปเลยนะพรุ่งนี้เอาทองถวายอาจารย์ไปเลยนะ <laughs> คนนี้ได้ค่ะคนนี้ได้
ได้ทองแล้วเก็บขยะ
เดี๋ยวมอบให้ เดี๋ยวมอบให้ดูนะคะว่าให้จริงนะจ๊ะ ไม่ใช่คอนเทนต์นะ ได้ทองแล้วเก็บทำความสะอาดด้วยค่ะ <laughs> ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้นะคะ <laughs> ทองแท้จากสำเพ็ง ไม่ลอกไม่ดำนี่ ให้เขาดูหน่อยแกให้ดูหน่อยว่าเป็นทองจริงนะจ๊ะ อยู่ในนี้นะจ๊ะ นี่ อย่าไปให้เมียน้อยนะ <laughs> นี่ เต้นนี้เป็นหมื่นอยู่นะคะบอกก่อนนะคะ เฮงเฮงรวยรวยปีใหม่นะจ๊ะ ดีใจด้วยค่ะโอเค อ๋อแต่ลืมบอกนะคะว่าใครได้ทองแล้วจะไม่ได้โบนัสนะคะ <laughs> พูดเล่นค่ะพูดเล่นค่ะอันนี้ไม่เกี่ยวกัน หมดยัง หมดยังคะ เราจะส่งความสนุกคืนให้เวทีนะคะ